ครับก็สวัสดีนักศึกษากศน.ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับครูแดงอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแดงก็จะมา สอนในเนื้อหาของรายวิชา ภาษาไทยนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับรหัสวิชาพท31001สำหรับเนื้อหาที่ ครูแดงนะครับนำมาสอนออนไลน์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหา เกี่ยวกับเรื่องของ การอ่านนะครับ ครับก็จะเป็นในเรื่องของ หลักการตีความนะครับแปลความแล้วก็ ขยายความนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ การอ่านนะครับก็เป็นกระบวนการระหว่าง ภาษากับความคิด และระหว่างผู้อ่านกับตัวอักษรนะครับ การอ่านนะครับที่มีประสิทธิภาพ ขึ้นอยู่กับ ความรู้ด้านภาษาของผู้อ่าน นะครับเช่น การ เขียนหนังสือนะครับการเรียงความ การประสมอักษรนะครับการสะกดคำนะครับ รูปแบบ ของคำนะครับและ ความหมายของประโยคนะครับเพื่อ ให้เข้าใจนะครับจุดมุ่งหมายของข้อความ โดยเชื่อมโยงนะครับความรู้ จากการอ่านให้กว้างออกไป การพิจารณานะครับเรื่องที่ อ่านนะครับประกอบด้วยพฤติกรรม3พฤติกรรม นะครับ คือ อะไรนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับพฤติกรรม3ประการนะครับคือนะครับ พฤติกรรมแรกนะครับก็คือ ในเรื่องของการอ่านตีความ การอ่านตีความนะครับเป็นการอ่าน ที่ต้องใช้ ความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ของผู้อ่านนะครับเพื่อ นำมาพิจารณาเรื่องราวนะครับ ดังนั้น จึงพบว่าในการอ่านตีความนะครับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผู้อ่านแต่ละคนนะครับอาจตีความได้แตกต่างกันนะครับ การอ่านตีความนะครับเป็นการอ่านที่ ผู้อ่านจะต้องใช้ประสบการณ์ ความรู้ ความเข้าใจนะครับที่มีอยู่นะครับในการสรุปหรือตัดสินใจนะครับ ว่าผู้เขียนต้องการจะกล่าวถึง เรื่องอะไร มีจุด ประสงค์หรือจุด มุ่งหมายที่จะนำเสนอสาระ สำคัญประการใดนะครับต่อผู้อ่าน ด้วยเจตนานะครับหรือน้ำเสียงอย่างไร ความพยายามที่จะเข้าใจความหมาย ของข้อความเพื่อ ให้เข้าใจจุดมุ่งหมายของสาร หลักการตีความ การตีความนั้นนะครับอาจ ทำให้ผู้อ่านนะครับแต่ละคนมีความคิดเห็นที่ แตกต่างกันทั้งนี้นะครับ อาจเนื่องจาก เหตุผล หลายประการนะครับก็ อย่างเช่น อายุ ประสบการณ์ การศึกษา เพศ นะครับอารมณ์นะครับเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนนะครับของการอ่านตีความนะครับการอ่านตีความนะครับเป็นขั้นตอนการอ่าน ที่ต่อเนื่องมาจากการอ่านจับใจความนะครับ ก็คืออนอกจากจะต้องทำความเข้าใจ กับเนื้อเรื่องแล้วนะครับยังเป็นการอ่านเพื่อ จะเข้าใจความหมาย อารมณ์ความรู้สึก นึกคิดของผู้เขียนนะครับที่ต้องการสื่อถึงผู้อ่าน การอ่านตีความนะครับจึง ดำเนินการตามแนวทางได้นะครับดังนี้ 1. ทำความเข้าใจนะครับศัพท์สำนวนนะในข้อความ นะเสียก่อนนะครับ 2 ก็คือ จับใจความและสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นถ้อยคำ สำนวนของผู้อ่านนะครับให้ผู้อื่นเข้าใจได้ครบถ้วน และตรงตาม สารเดิมนะครับก็ตรงตามเรื่องเดิมนะครับ 3 ก็คือ ขั้นตีความนะครับขั้นตีความก็คือ ผู้อ่าน ต้องเข้าใจเรื่องราวนะครับ มองทะลุให้เห็น ในสิ่ง ต่อไปนี้นะครับ จะต้องมองให้เห็นในสิ่งต่อไปนี้ก็คือ ข้อ1นะครับจับเจตนาของผู้เขียนได้นะครับ จับเจตนาของผู้เขียนได้นะครับข้อ2ก็คือจับน้ำเสียง หรือท่าทีของผู้เขียนได้ นะครับ ข้อ3ก็คือ ตีความเนื้อหาได้ โดยเรียบเรียงให้ผู้อื่นเข้าใจได้ตรงกัน นะครับข้อ4ก็คืออธิบาย ขยายความได้นะครับโดยพิจารณานะครับหาเหตุผลให้รอบคอบ นำมาประมวลเข้ากับความคิดของตนเอง พิจารณาว่าข้อความนี้ควรที่จะเกี่ยวข้องกับ เรื่องใด ข้อแนะนำในการอ่านตีความนะครับก็คือ1นะครับอ่านเรื่องที่จะตีความให้ถ่องแท้นะครับอ่านให้ครบกระบวนนะครับความพยายามจับประเด็นสำคัญ ของผู้เขียนให้ได้นะครับ ต่อไปหัวข้อที่2นะครับการอ่านแปลความนะครับ การอ่านแปลความนะครับหมายถึงอะไรนะครับ การอ่านแปลความนะครับก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงจากความหนึ่งไปอีกความหนึ่ง โดยแปลงเรื่องที่ได้อ่านหรือฟังนะครับออกมาเป็นคำพูดใหม่ หรือใช้ถ้อยคำใหม่ โดยยังรักษาเนื้อหา และความสำคัญของเรื่องเดิมไว้อย่างครบถ้วน การอ่านแปลความนะครับเป็นวิธีการอ่านที่ มีเนื้อหาซับซ้อน อาจใช้คำศัพท์เฉพาะนะครับระดับต่างๆและบางคำมีโวหารเข้าใจยาก นอกจากจะใช้ในอาชีพหรือกลุ่มบุคคลนะครับเช่นการ เครื่องหมายนะครับการทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆที่ผู้อ่าน จะต้องมีพื้นฐานในเรื่องนั้นๆนะครับเช่นเครื่องหมาย การจราจรเป็นต้น ผู้อ่านนะครับใช้การแปลความเพื่อบันทึกการอ่าน รวมถึงการสนับสนุนแนวคิดของเรา ข้อเขียนที่ถ่ายทอดไปสู่ผู้อ่าน ที่มีเวลาอ่าน ครับเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างการอ่านแปลความนะครับ ข้อที่1ก็คือการแปลคำศัพท์เฉพาะเป็นภาษาธรรมดานะครับเป็นการแปล เป็นภาษาธรรมดาที่ทุกคนเข้าใจหรือรู้จัก ก็อย่างเช่นนะครับ เขาเป็น กูรู ด้านบอลต่างประเทศนะครับ ก็ แปลความก็คือกูรูนะครับหมายถึง ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้นะครับ ฉันฟันธงว่า เขาสอบได้แน่นอนนะครับซึ่งฟันธงนะครับเราก็แปลความว่า หมายถึงตัดสินใจ หมายถึงตัดสินด้วยความเชื่อมั่น ตัวอย่างที่2นะครับก็แปลความเดิมเป็นข้อความใหม่ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับให้เข้าใจง่ายขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงภาษาเฉพาะอาชีพนะครับ หรือกลุ่มจากระดับหนึ่งเป็นภาษาอีกระดับหนึ่งนะครับก็จะยกตัวอย่างเช่นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬานะฮะอัดฉีดนักกีฬาอย่างสุดๆนะครับก็เปลี่ยนเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาสนับสนุนวงการกีฬาอย่างมากนะครับอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปครับ แปลสำนวน สุภาษิตคำพังเพย เป็นถ้อยคำภาษาธรรมดาที่ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น ก็อย่างเช่น เกลียดตัวกินไข่นะครับก็แปลว่า เกลียดตัวเขาแต่อยากได้ผลประโยชน์จากเขานะครับ กำปั้นทุบดิน ก็แปลว่าพูดอย่าง ตรงๆพูดง่ายๆเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่3นะการอ่านขยายความ การอ่านขยายความนะครับเป็นความเข้าใจขั้นสุดท้ายนะครับที่ ผู้มีความรู้ดีนะครับจะต้องมีความสามารถขยายความคิดให้กว้างขวางลึกซึ้ง รอบคอบและ ไกลกว่าข้อเท็จจริง ที่มีอยู่ในเรื่อง นั้นๆนะครับ โดยอาศัยเรื่องที่อ่านเป็นพื้นฐาน อาจจะขยายความคิดโดยการให้เหตุผล การยกตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงนะครับมาประกอบ เนื้อเรื่องเดิมการอธิบายเพิ่มเติมการคาดคะเน หรือทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ซึ่งอาจจะเป็นความคิดจินตนาการในแนวโน้ม หรือท่าที นะครับจะเป็นอย่างไรโดยมีเหตุผลคอยสนับสนุนอยู่ไม่ใช่เพ้อฝันฟุ้งซ่าน หรือเดาสุ่ม ไปโดยไม่มีพื้นฐานใดๆ ที่ควรแก่การเชื่อถือได้เลย นะครับ ต่อไปมาดู ความหมายนะครับความหมายของการขยายความซึ่งการขยายความนั้นหมายถึงนะครับการเพิ่มเติมหรือต่อเติมความคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ได้อ่านให้กว้างออกไป รายละเอียด ลึกลงไปกว่าเรื่องเดิม โดยอาศัยเรื่องเดิมนะครับที่อ่านเป็นพื้นฐานแต่จะขยายหรือคิดต่ออย่างมีเหตุผลนะครับต้องอยู่ในขอบข่ายของเรื่องเดิมนะครับโดยต้องปฏิบัติดังนี้นะครับก็คือข้อที่1นะครับก็คือ กล่าวถึงสาเหตุ และผล สัมพันธ์กัน 2 ก็คือยกตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงมาประกอบกับเนื้อเรื่องเดิม 3 ก็คือการอธิบายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือการคาดคะเน สิ่งที่จะเป็นไปได้หรือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นต่อไป โดยอาศัยนะครับข้อมูลเหตุผลจากเรื่องเดิมนะครับเป็นพื้นฐานนะครับ ดังนั้นผู้อ่านจึงต้องมีความรู้มีทักษะและประสบการณ์การอ่านที่สูงมากนะครับจึงจะอ่านขยายความได้ดี ต่อไปนะครับเรามาดูลำดับขั้นตอน การอ่านขยายความนะครับ ลำดับขั้นตอนการอ่านขยายความมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับข้อที่ 1 ก็คือ อ่านข้อความให้เข้าใจนะครับและ จับความคิดหลัก ของเรื่องที่อ่านให้ได้นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือพยายามตั้งคำถามเป็นข้อๆว่าต้องการทราบ รายละเอียดอะไรบ้าง 3 ก็คือพยายามที่จะหาคำตอบจากคำถาม ด้วยความคิดของตนเองนะครับหรือจากการ ค้นคว้าการสัมภาษณ์นะครับ 4. ทำรายละเอียด ที่รวบรวมไว้มาจัดลำดับเป็นข้อๆนะครับข้อที่ 5 ก็คือเรียบเรียงข้อความนะครับตามที่จัดลำดับไว้ เพิ่มตัวอย่างให้ชัดเจน ครับเรามาดูตัวอย่างการอ่านขยายความนะครับ ใครจะไว้ใจอะไร ก็ตามเถิด แต่อย่าเกิดไว้ใจในสิ่งห้า 1. อย่าไว้ใจทะเลทุกเวลา 2. สัตว์เขี้ยวงาอย่าไว้ใจ 3. ผู้ถืออาวุธสุดจักร้าย 4. ผู้หญิงทั้งหลาย อย่ากลายใกล้ 5. พระมหากษัตริย์ทรงฉัตรชัย ถ้าแม้นใครประมาท อาจตายเอ่ยนะครับก็เป็น ตัวอย่างนะครับการอ่านขยายความทีนี้นะครับเรามาดู ความคิดนะความคิดหลักของคำประพันธ์นี้ก็คือการเตือนสติว่าอย่าไว้ใจ นะครับของ5สิ่ง เพราะเป็นของต้องห้ามน่ากลัวนะครับไม่ให้ประมาทให้ระวังนะครับการเขียนขยายความนั้น ผู้อ่านจะต้องพิจารณาว่าของ5สิ่งนั้นคืออะไร ทำไม นะครับ จึงเป็นของที่ไม่ควรประมาทในที่นี้นะครับก็สามารถขยายความนะครับได้ว่า ดังนี้นะครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับนักศึกษาครับ 1. ไม่ให้ไว้ใจทะเลนะครับ เพราะทะเลเป็นสถานที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อคลื่นสงบ ทะเลก็สวยงาม แต่ถ้ามีคลื่นลมพายุแรงทะเล ก็จะทำลายสิ่งต่างๆในชั่วพริบตานะครับเช่นการเกิดสึนามินะครับเป็นต้นนะครับ 2นะครับ ไม่ให้ไว้ใจสัตว์มีเขี้ยวนะครับ เล็บ งานะครับ เพราะมนุษย์ไม่รู้ภาษาสัตว์ ไม่รู้ว่าสัตว์แสดงพฤติกรรมอย่างไร และเป็นอันตรายแก่เราหรือไม่ ดังนั้นสัตว์เหล่านั้นนะครับก็อาจจะทำอันตราย แก่เราได้ตลอดเวลาเมื่ออยู่ใกล้มัน นะครับ 3นะครับไม่ให้เรา ไว้ใจคนที่ถืออาวุธ เพราะอาวุธเป็นของมีคมนะครับ และกระสุนหรือระเบิดนะครับแม้คนถืออาวุธ จะระมัดระวังเพียงใด ก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ 4นะครับไม่ให้ไว้ใจผู้หญิง เพราะผู้หญิงนะครับเก็บความลับไม่ได้นะครับหวั่นไหว และเอ็นเอียงง่ายนะครับเมื่อไม่แน่ใจดังกล่าว นะครับผู้หญิงก็จะไปบอกกล่าว ขอคำปรึกษา คนใกล้ชิดได้ง่ายนะครับ ข้อที่4ข้อที่5นะครับไม่ให้ไว้ใจนะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ ในที่นี้หมายถึง กษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับซึ่งมี พระราชอำนาจเหนือทุกสิ่งในแผ่นดิน อาจให้คุณให้โทษแก่ใครก็ได้นะครับครับก็จบไปนะครับกับในเรื่องของการอ่านขยายความนะครับ สำหรับวันนี้ครูแดงก็มีเนื้อหา สาระนะครับในเรื่องของการอ่านนะครับมาฝากนักศึกษา เพียงเท่านี้นะครับสำหรับครั้งต่อไปนะครับครูแดงจะนำเรื่องอะไรนะครับ มาฝากนักศึกษา อีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับซึ่งนักศึกษาสามารถนะครับติดตามย้อนหลังได้ที่เพจของกศน.ตำบลสำโรงใหม่กศน.อำเภอละหารทรายนะครับ แล้วก็ ทางช่อง YouTube ของกศน.ตำบลสำโรงใหม่นะครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับครูแดงก็ จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ให้นักศึกษานะครับรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ ยอดของผู้ติดเชื้อนะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับ ดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบของบ้านเมืองนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับสำหรับวันนี้ก็ครูแดงก็ขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ